เฮ้ยโอ้โหโอ้มังกี้
ฮู้ฮู้
โอ้
ฮู้ฮู้ฮู้
โห
ฮู้ฮู้ฮู้
เฮ้ยไม่ได้ละเฮ้ยมังกี้โอ้ย
ฮู้ ฮู้ ฮู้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 ไปเลยไปเลยโอ้โห
แล้วเหรอ
แค่เดินเข้ามาเลยมาเขาประตูบอกมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยทำไปทำไม
ไอ้เหี้ยมึงไม่ไปไอ้เหี้ยแบบปลดปล่อยสัญชาตญาณหน้าบ้านเขาอะ
ก็เดินมาด่ากูก็บอกมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะก็พูดอย่างนี้เลยอ่ะ
มักกี้ถาม
มากี่ทาง อู้ไอ้อันนี้การที่เฉพาะซิตี้เอานะไอ้ชัดน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอีกฝ่าย damage สี่เลยเหรอ
เออก็รู้ก็รู้ไงมึงมึงมึงจะให้กูพิมพ์ไปฝั่งนู้นเหรอได้นะ
ไม่มึงก็พิมพ์พีแค่ฝั่งเราดิพีแค่ฝั่งเราไม่ใช่ซิตี้อ่ะ
เฮ้ยถ้ากูเจอไวชั่นกูเตรียมตัวเปลี่ยนตัวเลยนะ
แค่นั้นแหละ
เออ เอ้ยลิงได้อยู่
ก็เฮียละครับไอ้ฟาด
แต่ก็ไม่รับ ไม่ไม่รับประกันความอยู่รอด
ก็เล่นนี่ก็ได้นะไอ้ ลูกพิดาดนี้ก็สนุกอยู่นะ
หนกอยู่แต่กูไม่เล่นไงเพราะว่าโดน damage ล้วนไง
Stay sharp. It's harder to keep you alive when you're distracted.
ขอ snipe ล้วนแล้วกัน ยอตัว
กลางโลกตรงนี้กัน
เออไอ้นี่ เอโคเอโค
ไอ้โคไอ้โค
อุ้ยเฮียใครวะน่ะแรงที่หมาเลย พี่กูไม่ได้ตามพี่ ตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้วตามมา
ไปโด
โอ้โหเกือบตายอ่ะบ๊อบมันเกือบตายอ่ะกูจีบมันเกือบตายอ่ะ
เฮ้ยบาบาจันบาจัน
เว้ย เอ้ยมันจะห้องไอ้กูของกู บายโยไม่ทัน
อยู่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 
โดนแฮก โดนแฮก
สวย
เอ้ยเจ้าโดนแฮกกูโดนแฮกกูโดนแฮก ไอ้เหี้ยมันอย่างเดียวนะกู
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เดินรอบเดินรอบเดินรอบ
เฮ้ย วินโดว์วินโดว์ข้างหลัง
วินโดว์ฝั่งนู้นวินโดว์ฝั่งนู้นวินโดว์ฝั่งนู้น
วินโดว์เหรอ ใครอยากที่ได้ฮิว หลับไป
สวย บัตชั่นบัตชั่นเล่นไม่ได้กูพูดจริงๆเกมนี้บัตชั่นเล่นไม่ได้อะ
หลับไป
เล่นโคตรยากอะ
มึงไปฮิวคนอื่น
ไอ้ถ้ามันจะเข้าเราจะเข้าเราบอกนะเดี๋ยวกูจะได้ไปกอบให้
เอ้ยนี่โดนอะไรวะ
โคไอ้โคไอ้โคไอ้โค
พี่กูกอดด้วยพี่เรากูด้วย
อ้าว
เอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้โคไอ้โคโง่แดกเลยแต่ทำเหี้ย
เอ้ย กูโดนแฮกกูโดนแฮก
มันวับไปหลังบ้านนี่นี่อยู่นี่อยู่แถวนี้
เอ้ยนี่นี่
อ๋อเนี่ย
ทุบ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 
โอ้ยเหี้ยกูตาย
โอ้ยโอ้โหโอ้มังกี้
ฮู้ฮู้
โอ้ย
ฮู้ฮู้ฮู้
กูตายเฮีย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ย ไม่อยู่เหี้ย
ฮีโร่ never die อยู่อยู่จ้าอยู่จ้าเล่นไปเลยจ้า
ตายไปแล้วไอ้เจ้าก็
ไอ้เหี้ย
ชุบได้ป่ะ
เจ็ดวิไม่ทันอ่ะ
เราเราให้เราให้ปั้นเมียนติอ่ะกูจะมังกี้ถาม
อีกห้าสิบไปอย่างนั้นอะ
มาคิดตาม
นี่มันเปลี่ยน Windows เป็นไอ้นี่เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังยังยังเล่นได้อยู่ไม่ต้องโดยที่กูเฮ้ยวิ่งกูพันติกู
ไม่ต้องเลย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยไม่ได้ละเฮ้ยมังกี้โอ้ย
โอ้ โอ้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 ไปเลยไปเลยโอ้โห
แล้วเหรอ เหี้ยลิมิตออฟฮิวแมนตี้
อ่ากูตายแล้วกูทำได้แค่นี้อ่ะพี่
เอ้ยเอ้ยพี่
กูส่งมือได้แค่นี้แหละพี่เอาเลยพี่
นี่เอาเลย
ช่วงเวลาการเป็นลิงจ่อเออต้องอย่างนี้ดิวะ กูบอกแล้วเราเล่นเพื่อมาส่งไอพีเฉพาะรอบเนี้ย
เอ้าโดนโละเฮ้ยใครโละสไนด์ไอสัตว์แอชไอ้เหี้ย ริวจินโป่งอ่ะ
ทีนี้
เราไม่ไม่ได้ไม่ได้มาเล่นอะไรนะมาเล่นเพื่อให้ไอพีอ่ะได้เฉิดฉายเกมสักเกม
โอ้มันเปิดอันตีใส่กูคนเดียวเลยนี่หว่าลงทุนมากเป็นการกระทำที่ลงทุนสุดๆ
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ตายห่าหมดแล้วเหรอ
แต่ทำเลย
โดนริว
ตายไอ้เหี้ยกูเหลืออยู่คนเดียวไอ้สัตว์
โดนริว เออโดนริวจินไอ้เหี้ยมันจะให้รอดได้ไงนะ
เฮ้ยพีเมนติยังยังนี่หว่า เพิ่งเปิดไปเหรอ
เพิ่งเปิดไปเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยเพิ่งมีอันตี
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูว่าโดนโดน damage ตายหาละ
อ่าฮ่าโดนไอ้นาฆ่าไปดิ
ตัวตัวกูยิ่งโดนยิ่งโดน damage มันจะยิ่งไอ้นี่ไง
มาเที่ยวชมมาเที่ยวชมมาเที่ยวชม
ไอ้ตัวแทงมันโดน dam
ครับการกระทำอย่างนั้น
สวย
สไนด์
ฮู ฮู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระหว่างเฮ้ยระหว่างระหว่างลิงที่เป็นคนดำกับลิงที่เป็นกูอะใครจะชนะวะ
ฮู ฮูฮู อ่า
ปลา
โอเคกูขอโทษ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 ก็เฮียแล้ว
อย่าเล่นครับ
ไอแอนนานะต้องฮิวแอนนาต้องฮิวกูตายแล้วกูตายแล้ว
ตามโบเฮียแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนกูเห็นเมื่อกี้เหมือนกูเห็นใครอยู่ข้างบน
เออแล้วเนี่ย แอดแอดวะ
กูบอกแล้วกูหยิบกูหยิบเมอร์ซี่มาเพื่อช่วยมึงเป็นลิงโดยเฉพาะไอพี
ไม่ตายแล้ว นี่ไง
<laughs> หัวคือสุวานอน
ไม่ใช่แอด
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
มาติมาติมาติมีตัวติมีตัวติ
แอร์ตายแอร์ตายแอร์ตายอุ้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 ยเจ็บเจ็บ
รอดรอด
รอดรอดดีครับ sniper elite แอะ
แหม
ฮีโร่เดี๋ยวว่าได้ครับชุบแล้วครับชุบไปเยี่ยแล้วกูเปิดชุบไอ้ป้าแล้วไม่ไอพีตายเฮ้ยชุบไม่ทัน
เดี๋ยว ไอ้เจ้าหัว
เฮ้ยมันจะเอากูมันจะเอากู ไปเยอะ
ไอ้บ้านมันนึงให้ให้เปิดเตะจับเปิดเตะไปจับเปิดเตะ
เออ หายแล้ว
จับเปิดเตะจับเปิดเตะ
เอามันเอากูด้านหลัง
ยัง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 
เอาหลังมันเอาหลังไม่แป๊บนึงรอ
จ๊อบช่วยหน่อยจ๊อบโอ้
ไอพี่รอ
โอ้ยไอ้เหี้ย
รอเลยรอรอเลยเราเลย
จ๊อบมีก็กดไปเลยจ๊อบอย่าไปเออไม่ทันละ
ไอ้เจ้าไอ้ถอยมาทำไม
ไม่ทันไรเหี้ยเลื่อนเหลือนิดเดียวไอ้สัตว์เปิดไปว่าเสียฟรีอ่ะมันตายก่อนแน่เลย
มึงควรไม่มึงควรจะเปิดแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยลิงรอคนอื่นด้วยคนอื่นยังไม่เข้าเลย
เรียกมาแล้วเตรียม
วัตตาชิ
ไอ้ต่อให้กูเปิดได้แล้วพวกมึงตายหมดใครจะทำมันใครจะทำ damage ต่อ
กระจี้อยู่นี่กระจี้อยู่นี่กระจี้อยู่นี่ช่วยหน่อย เขาไปฮีโร่ธรรมดา
เฮ้ยตีเลย
ยิง
ตีเลยตีเลย
เอาไปเลย
ฮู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 
ปิ้ว
เฮ้ยกูโดนเกนจีไอ้เนี่ย
ช่วยเก็บมาชาร์จให้กูก่อนพี่ อ่า
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนริวจิน โดนริวจินพวกไหนฟันเลย
กูเก็บบัตรให้อยู่
ไอ้เหี้ย เล่นอะไรวะจ๊อบเล่นหนวดเดินสิเอ๊ะเล่นอะไรวะเล่นหนวด
จ๊อบไปจ๊อบไป
เหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรเหี้ย
ตายไปแล้ว
เหี้ยอะไรอ่ะมึงศึกระหว่างลิงสองตัวเหรออุ้ยไม่ได้เหี้ย
ตายไปแล้ว ตายไปแล้วตายดิเฮีย
แม่งเยอะเกินเยอะเกินไอ้สัสไม่มา
ลุงพี่เจ้ากู
ulti ลิงแม่งไอ้เหี้ย ulti ลิงแม่งใช้ยากจริงไอ้สัส
เล่นเล่นเล่นแล้วก็ใช้อันติลิงอ่ะต้องเป็นอย่างนี้จริง
อีกแล้วเหรอโอ้ยลุงกูได้สัตว์นรก
ไอ้จ๊อบเปิดตีละจ๊อบมันไม่มีเวลาแล้วจ๊อบเปิดเลย แดดเอ็นจีโอ้โหเย้ยไม่ทัน
ตัว กูตายนี่ไงเปิดกลางนี่ไงเปิดนี่ไง
โอ
บอกแล้วแล้วเปิดเปิดแล้วมันทำ
้
damage ไม่มีใครทำ damage ต่อให้มึงเปิดไป
พี่ตายแล้วพี่
damage ไม่พอแม็กคีไม่ใช้อะ หลังอะ
บอกแล้วเปิดไปก็ไม่คุ้มหรอกเนี่ย
ตายหมดเลยเหรอ
มันไม่มีคนทำ damage ต่อให้
มันดี ทำไมเอ้ยไอ้เหี้ยมากไอ้จ๊อบทำ damage ต่อดิอีกนิดนึง คุย
เย็นนิดเดียวเองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
คุย
ปานตื่นปานโอ้ยเย้ยแม่งเคลียร์กูไอ้ฟาด
โอ้โห
โอ้ดูฟิตแม่งขัดสวยสัตว์เลย
เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ดูฟินไม่มารับ damage ให้ไอ้เหี้ยแม่งโดด
กูโดนเหี้ยอะไรวะ
กันกระสุนไอ้นี่กูพอดี
อ๋อกูโดนโปรเฟสเซอร์เหรอ
นี่มันเป็นโดน
เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไม่โดนอะไร
อ๋อ
ไม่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 
ทักไก่
ไม่
เป็นจิตลงกู
อันไปล็อกหัวกูโง่ๆนะนะ
โอ้
พอกัน
ไม่ได้เลยวะเล่นไม่ได้แล้ว
พอกันทีสัตว์เปลี่ยนตัวเลยเหี้ย
พี่หลังมึงพี่ ลาก่อนพี่
ทำมาทำมา
ถอยไม่ได้
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยจะเปิดติเปิดเปิดติไม่ทันไอ้สัตว์เด้
มาสิเอ้ยไอ้นี่เกนจิเกนจิบน
ตอนนี้วันนี้วันนี้กติ
เกนจิจะล้วงกูอย่างเดียวเลยแม่เย็ด เกนจิไม่ใช่ดิวินโดว์นี่หว่าปึ๊บ
หลังเราหลังเราหลังเรา
พอจะน้อยได้
อะไรวะน้า
เชี่ยกูรำคาญเกนจิมากเลย
โอ้
ปัชชั่น
สัตว์เอ้ย
พี่ตายแล้วพี่
เหี้ยตายหาไปเลย
มากเลยอะ
โอ้เหี้ยจบแล้วเหี้ยทีมตายหมดเลย
เปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนไหม
ไม่ได้ว่ะเหี้ยแพ้ละอย่างเงี้ย
ยากยากยังไงอยู่
ถ้าอย่างได้ก็อ้อยมา
เกนจิตัวเดียวเลยไอ้เหี้ยกูรอใครเกนจิมาก
ถ้างั้นแต่ย่ามา skill โล่ให้ผมหน่อยผมจะเซ็ตหยอกแม่งทุกตัวเลย
ไหน
เอ้ยออกขวาโอ้ยเหี้ย อย่างนั้นแหละ
โอ้โอ้ไอ้เหี้ย
แพ้เหรอแพ้เหี้ย
เออกูตาย
แพ้อะไรอ่ะแพ้อะไรอ่ะแพ้อะไรอ่ะ
โอ้ยเย้ยกู
เดี๋ยว
แพ้อะไรอ่ะแพ้อะไรอ่ะ
อยู่ไอเจี๊ยบ กูอยู่ไอพีอยู่แบบเมเกอร์ต่อยหัวกูหายเลยบัด
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยบนบนบน
เมเกอร์ต่อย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 ฟรี
ไอฟีอยู่ฮัลโหล
โอ้มาได้
ขึ้นไปหามัน
อ่ะ
กูโผล่ไปบนเหรอนี่นี่นี่มันลงมามันลงมาแล้ว เชี่ยน่ะ อย่าตกไปตายนะ
โอเควิดีโอลงแล้ววิดีโอลงแล้วเออนั่นแหละโดนกับดักตายด้วยเฮีย
หนึ่งอีกสองหนึ่ง อย่าไปยิงลุงพิษนะ
อะไร
แคตเตอร์ลิงกันไปเลยไปเลย
เอานะ แกแกเฮ้ยรอหน่อยรอหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
ช่วยไม่ได้วะ
ไม่ทัน
ไม่ทันวะ
ไอ้เหี้ย
เข้าเข้าเพื่อนเราเพื่อนเราเปิด
ไม่ทันแม่งมีตัวแดง
ถูกสวย
ไม่มีตัวไปแอบดัน
สวยเลยบัดเอ
ไอ้เกน้จิแน่เลย
ย เห็นจีดิ
เราทิ้งเราทิ้งรถหมดเลยเฮีย
ไม่เห็นไอ้เหี้ย
มันต้องดันออกอ่ะไอ้ถ้าไม่ดันออกแม่งใจนี่ไงดิไอ้ฝัดแล้วต่อให้ยังไงก็ทำไม่ได้
เกนจิเหรอ โอ้น่ารำคาญเลยเกนจิมาก
เขาไม่ได้รำคาญมาก พี่หลีเขาไม่เก่งเก่งมากเก่งเกินไปอะ
เนี่ย
ไม่เก่งเกินไปน่ารำคาญ เกินไป
L L นี่
เนี่ยแล้วมึงดูมันฟี่เกาะมากินจีอ่ะทำเฮียอะไรได้เราอ่ะแตกหมด กูชุบไปปั้นอยู่ในช็อตเนี่ยไอ้เฮียกูตายฟรีเลย
แตกหมดเลย ตีเนี่ย
น่ารำคาญไปตัวห่าเลยวะ
또 다시 시작됐어. 변해갈란 너와 날 고리지켜 I'm a forget. 모든 욕망에 일그러져버리던 알고리즘들이 존재를 무기로 파괴로 집어삼켜. 아, 그 순간 악은 시작됐어. 비켜 비켜 난 혼자가 아니야.